สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราพบกันนะครับในช่องเตรียมช่าง Basic นะครับวันนี้เราจะ มาหาอาจารย์พีระนะครับวันนี้เราจะมาดูสวนชวนชมอาจารย์พีระนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะครับวิธีเลี้ยงดูต้นชวนชมนะครับ ว่าทำไม เราเลี้ยงทำไมมีแต่ใบนะครับอาจารย์พีระเลี้ยงมีดอกนะครับเราอาจารย์พีระสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์วิทูลสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ทำไมสวยจังเลยต้นชวนชม
ครับผม
อันนี้ทำไมต้นนี้มีแต่ดอกครับ ทำไมบางต้นมีแต่ใบครับอาจารย์เราเลี้ยงดูมีวิธีเลี้ยงดูดูแลรักษามันยังไงครับ
อยู่ที่ช่วงจังหวะพอดีครับอาจารย์ต้นนี้เพิ่งเอาลงมาปลูกใหม่ครับ เอาลงมาปลูกเขาก็เลย ได้ปุ๋ยได้น้ำดีเขาก็เลยแตกดอกออกมาครับอาจารย์
อ๋อพอต้นนี้เพิ่งไปแต่งรากแล้วมาปลูกใหม่
ปุ๋ย ใช่แต่งรากใช่ครับ
เอาแล้วต้นอย่างนี้ก็คือ
ต้นอย่างนี้พอไม้สมบูรณ์เต็มที่ครับอาจารย์เขามีใบพอสมบูรณ์เต็มที่ปุ๊บเดี๋ยวก็จะ แทงช่อดอกออกมาเองครับ ต้องรอให้สมบูรณ์ครับอาจารย์
อ๋อ อ๋อเป็นช่วง
เป็นช่วงอายุครับใช่ใช่ใช่
ของเขาด้วยนะครับ อันนี้ต้นชวนชมมีกี่สายพันธุ์นะครับที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยครับ
ที่อย่างอาจารย์มองเห็นอยู่ตอนนี้มีสองสายพันธุ์ครับ อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ครับต้นนี้ สายพันธุ์อาราบิคัมครับอาราบิคัมใช่ครับอาราบิคัมลักษณะเด่นก็คืออ้วน
อาราบิคัม
อ้วน กิ่งสั้นตั้ง
อ๋อ
อันนี้คือสายพันธุ์อาราบิคัม
อาราบิคัมนะครับอย่างนี้อันนี้กี่เดือนแล้วครับนี่
ใช่ครับผม อันโหต้นนี้ตั้งแต่ปลูกมานะครับก็น่าจะอายุประมาณ1 ปีแล้วครับ
1 ปีนะครับ
เริ่มจากการเพาะเมล็ดนะครับ
อ๋ออาจารย์เพาะเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นนี้เพาะเองเลยครับ
โอ้นี่พอละเพาะเองนะครับ
ดูอย่างต้นนี้ครับต้นนี้ก็สายพันธุ์ ไทโซโคครับ
ไทโซโคนะครับ
ไทโซโคก็ลักษณะเด่นก็คือ จะไม่อ้วนเหมือนอาราบิคัม กิ่งจะยาวนอน
อันนี้ไม่อ้วนเหมือนอาราบิคัมกิ่งยาวนะครับ
กิ่งยาวนอนครับประมาณนี้ครับ
กิ่งยาวนอน โอ้อันนี้ก็ อาราบิคัม
ใช่ครับ
เอาแล้วมีพันธุ์อะไรเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นเพชรบ้านนาครับ
เพชรบ้านนา
เพชรบ้านนาทรงสูงครับทรงแท่ง
โอ้เพชรบ้านนาทรงสูงทรงแท่งนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะยังไม่มีดอกอันนี้ในการดูแลยากไหมครับ
ไม่ยากครับอาจารย์อยู่ที่ดินนะครับดินต้องโป่งล้วนซุยอย่างเดียวครับ
อันนี้ดินก็ผสมเองใช่ไหมครับ
ผสมเองครับ
ในดินของเรามีอะไรบ้างครับส่วนผสม
ที่มองเห็นก็คือมะพร้าวสับมะพร้าวสับนี่คือส่วนสำคัญนะครับมะพร้าวสับมีใบก้ามปู มีขี้วัวครับ
มะพร้าวสับ ใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัว
ขี้วัว แกลบ
แกลบ
ดำนิดหน่อยครับประมาณนี้แหละครับ
ดำคือแกลบเผาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อูนี่ต้นนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ต้นนี้2 ปีครับ
2 ปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ ดูนะครับ ต้นนี้กี่ปีครับต้นนี้
ต้นนี้ก็2 ปีเหมือนกันครับ
2 ปีนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ นะครับแล้ววิธีดูแลรักษาเนี่ย เรามาใส่ปุ๋ยรดน้ำยังไงครับ
ก็อย่างผมเนี่ยจะดูหน้าดินนะครับถ้าหน้าดินแห้งๆเงี้ยก็อาจจะลด วันเว้นวัน หรือวันละ1 ครั้ง
วันละ1 ครั้งนะครับ
ใช่ครับวันละ1 ครั้งก็ได้ครับ
ถ้าดินแห้งๆนะครับ
ใช่ครับ อาจจะวันละ1 ครั้ง
ตอนเช้าหรือตอนเย็นครับดีครับ
ตอนเช้าจะดีกว่าครับ
ตอนเช้าดีกว่านะครับรดน้ำตอนเช้าบางคนกลัวแต่มันไม่โตรดแต่น้ำไม่ได้นะฮะ
ช่วงเช้าครับใช่ครับ รดน้ำครับชวนชมนี่ชอบน้ำครับรดน้ำเลยครับ
อ๋อแต่วันละครั้ง
วันละครั้งก็ได้ครับวันละ2 ครั้งก็ได้ครับถ้ามันแห้งอะครับ
อ๋อ
ถ้าวัสดุปลูกเรามันแห้งอะครับวันละ2 ครั้งก็ได้ครับ
เราก็ดูที่ดินเป็นหลัก
ใช่ครับ
ให้มันชุ่มๆอยู่ตลอด
ประมาณนั้นครับ แต่อย่าให้ชื้นนะครับวัสดุปลูกเราต้องโปร่งโปร่งล้วนซุยครับ
โป่งล้วนซุยนะครับ
ถ้ามันอมน้ำมากอะไรมากมันจะเน่า
อ๋อแล้วใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ปุ๋ยผมก็จะมีปุ๋ยออสโมโคสครับปุ๋ยละลายช้าเม็ดเหลืองๆ ออสโมโคส แต่ก็ ปุ๋ยเคมีก็คือ 0060
0060
ก็2 อย่างแค่นั้นนะครับจบเลย
เราจะใส่ช่วงไหนบ้าง
ก็ ช่วงที่เรา เตรียมจะปลูกเนี่ยนะครับก็เราก็ใส่ดินลงไปสักครึ่งนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นลงไป แค่นั้นจบเลยครับไม่ต้องดูแลอะไรแล้วจบเลย
อ๋อใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
ครั้งเดียวจบเลยครับ
คือใส่ปุ๋ยตอนปลูกแค่นั้นเอง
ตอนปลูกแค่นั้นครับจบเลยครับ
อ๋อเราไม่ต้องใส่อะไรมีแต่รดน้ำ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่เราไม่ต้องนะครับเลี้ยงชวนชมก็ ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าการดูแลนี่จะยากหน่อยเพราะว่าการรดน้ำทำให้มันมีดอก
ใช่ครับ
นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณอาจารย์พีระมากเลยครับแล้วติดตามได้ในช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
พีระชวนชมครับผม
พีระชวนชมนะครับเดี๋ยวอาจารย์พีระจะพาไปแต่งรากนะครับแต่งรากยากไหมครับอาจารย์พีระครับ
ใช่ครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับง่ายๆครับเลี้ยงชวนชมง่ายๆครับ
อ๋ออย่างนี้ต้องไปแต่งรากในกี่เดือนครับ
ก็ประมาณสัก4 เดือน 5 เดือนนะครับถึงไปแต่ง
4-5 เดือน
ครับ
แล้วก็ดูรากฝอยแตกออกมาเยอะๆนะครับหรือรากถ้ามันเน่า ถ้ารากเสียเราก็ไปแต่ง
ใช่ครับ
อ๋อ 4-5 เดือนนะครับเดี๋ยวไปแต่งรากนะครับเดี๋ยว เราไปดูอาจารย์พีระนะครับว่าวิธีการเอาออกจากกระถางแล้วมาแต่งราก ยากง่ายเพียงใดมีเทคนิคยังไงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ